สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ 27 มีนาคม 2025 ตลาดหุ้นสหรัฐปิดลบเป็นวันที่ 2 ติดต่อกัน General Motors นำการเทขายหุ้นกลุ่มยานยนต์ หลังประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศการเก็บภาษีศุลกากร โดย Investopedia เผยแพร่วันที่ 27 มีนาคม 2025 เวลา 18:35 นาทีตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ดัชนีหลักต่างๆ ปรับตัวลงในวันพฤหัสบดีเป็นวันที่ 2 ติดต่อกัน โดยมีการลดลงอย่างมากในหุ้นกลุ่มยานยนต์ ขณะที่นักลงทุนประเมินพัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับภาษีศุลกากร และข้อมูลเศรษฐกิจใหม่ๆ ดัชนี S&P 500 ปิดลดลง 0.3%ขณะที่ดัชนีดาวโจนส์ Industrial Average ลดลง 0.4%และดัชนี NASDAQ Composite ซึ่งเน้นหุ้นเทคโนโลยีปรับตัวลง 0.5% หุ้นได้ร่วงลงอย่างหนักในวันพุธ ซึ่งเป็นการหยุดช่วงขาขึ้น 3 วัน ที่กระตุ้นความเชื่อมั่นเกี่ยวกับการฟื้นตัวจากภาวะซบเซาต่อเนื่อง1เดือนท่ามกลางรายงานว่า ประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมประกาศเก็บภาษีศุลกากรในการนำเข้ารถยนต์ หลังปิดตลาดเมื่อวานนี้ ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศเก็บภาษีศุลกากร25%สำหรับรถยนต์ และชิ้นส่วนรถยนต์ที่ผลิตในต่างประเทศ ภาษีศุลกากรในภาคยานยนต์นี้ เป็นการเร่งความพยายามอย่างต่อเนื่องของรัฐบาลทรัมป์ในการเรียกเก็บภาษีกับประเทศคู่ค้า โดยให้เหตุผลว่าจะส่งเสริมการผลิตในสหรัฐและสร้างงาน แต่อย่างไรก็ตามความไม่แน่นอนเกี่ยวกับผลกระทบของภาษี ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์กล่าวว่าจะกระตุ้นเงินเฟ้อและกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจได้ฉุดความเชื่อมั่นในตลาดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ GDP ไตรมาสที่ 4 ซึ่งเป็นการวัดการเติบโตทางเศรษฐกิจในภาพรวมถูกประกาศครั้งสุดท้ายในเช้าวันนี้ และออกมาตามที่คาดการไว้เช่นเดียวกับรายงานผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นักลงทุนยังจับตาข้อมูลเศรษฐกิจทั้งหมดอย่างใกล้ชิด เพื่อหาสัญญาณยืนยันว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง เหตุการณ์สำคัญในปฏิทินเศรษฐกิจจะอยู่ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ เมื่อมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐให้ความสำคัญ หุ้นกลุ่มยานยนต์ถูกกดดันอย่างมากในวันพฤหัสบดีหุ้นของ General Motors รูดลงกว่า 7%รั้งตำแหน่งผู้แพ้มากที่สุดในดัชนี S&P 500 ส่วน Ford Motor ลดลง 4%ขณะที่ Honda และ Toyota ต่างก็ร่วงเกือบ 3%บริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ BorgWarner และ Aptiv ต่างก็ลดลงประมาณ 5%ส่วนหุ้นของ Leading ลงกว่า 8%ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาซึ่งมองว่ามีความเสี่ยงจากภาษีศุลกากรน้อยกว่าในกลุ่มยานยนต์อื่นๆ ปรับขึ้น 0.4%หลังจากร่วงลงไปกว่า 5%เมื่อวานนี้ ส่วนหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่อื่นๆ ปรับตัวผสมผสานกันผู้ผลิตชิป Nvidia และ Broadcom ต่างก็ร่วง 2%และ 4%ตามลำดับขณะที่ Alphabet และ Meta Platform ก็อ่อนตัวลงเช่นกัน ด้าน Apple เพิ่มขึ้น 1%ส่วน Microsoft และ Amazon ขยับตัวขึ้นเล็กน้อย ในบรรดาหุ้นเทคโนโลยีที่น่าสนใจอื่นๆ AppLovin อดีตหุ้นขวัญใจนักลงทุน AI ร่วงหนัก 20%เป็นการนำการปรับลงในดัชนี NASDAQ หลังจาก Muddy Waters กลายเป็นผู้ขายชอร์ตรายล่าสุดที่ออกรายงานเกี่ยวกับบริษัทโฆษณาเทคโนโลยีรายนี้ ส่วนหุ้นของ Super Micro Computer ซึ่งมีความผันผวนสูงในช่วงนี้ร่วง 6%ขณะที่ Advanced Micro Devices ลดลงกว่า 3%หลังถูกเจฟเฟอรี่ปรับลดคำแนะนำ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ซึ่งมักจะลดลงเมื่อมีความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจอยู่ที่ 4.36%ในช่วงท้ายของการซื้อขายปรับขึ้นจากระดับ 4.34%เมื่อปิดตลาดวันพุธอัตราผลตอบแทนดังกล่าว ส่งผลต่อต้นทุนการกู้ยืมในสินเชื่อหลากหลายประเภทรวมถึงสินเชื่อที่อยู่อาศัยขณะนี้อยู่ในระดับสูงสุดในรอบ 1 เดือน สัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้าปรับขึ้น 1.5%มาอยู่ที่ 3,070 ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสอินเตอร์มีเดียตซึ่งเป็นเกณฑ์อ้างอิงน้ำมันดิบสหรัฐปรับขึ้น 0.4%มาที่ 69.90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนบิตคอยน์อยู่ที่ 87,300 ดอลลาร์ขยับขึ้นจากระดับต่ำสุดช่วงเช้าที่ 85,800 ดอลลาร์ หุ้นที่เคลื่อนไหวมากในดัชนี S&P 500 วันพฤหัสบดี หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หุ้นของบรรดาผู้ผลิตรถยนต์ใหญ่ปรับลดลงหลังมีข่าวภาษีศุลกากร โดยหุ้นของ General Motors ร่วง 7.4%ถือเป็นหุ้นที่ร่วงมากที่สุดในดัชนี S&P 500 วันพฤหัสบดีอาจเป็นเพราะ General Motors มีสัดส่วนการนำเข้ารถยนต์ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะจากเม็กซิโกและเกาหลีใต้อย่างไรก็ตาม ผู้ผลิตรถยนต์อเมริกันรายอื่นเช่น Ford และผู้ผลิตรถยนต์ยี่ห้อ Stellantis ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน โดยหุ้นลดลง 3.9%และ 1.1%ตามลำดับ หุ้นของ Super Micro Computer ลดลง 6.3%ต่อเนื่องจากการขาดทุนตลอดสัปดาห์นี้ หลังนักวิเคราะห์ของ Goldman Sachs ปรับลดคำแนะนำเป็นขาย โดยให้เหตุผลว่าการแข่งขันในตลาดเซิร์ฟเวอร์ AI รุนแรงขึ้นรวมถึงความกังวลเรื่องภาษีศุลกากร และการค้าโลกที่กดดันหุ้นกลุ่ม AI ในภาพรวม หุ้นของ United Airlines ดิ่ง 5.6%หลังจากช่างเทคนิคที่อยู่ในสหภาพแรงงานทีมสเตอร์สปฏิเสธข้อเสนอข้อตกลงจากสายการบิน โดยมีรายงานว่า 99.5%ของช่างซ่อมบำรุงที่เข้าร่วมโหวตปฏิเสธข้อตกลงดังกล่าว ซึ่งจะมีการจ้างงานภายนอกสำหรับงานบางส่วนในประเทศจีน หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง ดอลลาร์ซีพุ่งขึ้น 11.2%ซึ่งถือเป็นหุ้นที่ทำผลงานดีที่สุดในดัชนี S&P 500 วันพฤหัสบดี โดยเป็นการขยับขึ้นต่อเนื่องจากวันก่อนหน้า หลังจากร้านค้าปลีกสินค้าราคาประหยัดรายนี้ ประกาศแผนขายธุรกิจแบรนด์ Family Dollar นักวิเคราะห์ของ JP Morgan ปรับราคาเป้าหมายของหุ้นให้สูงขึ้น เพื่อสะท้อนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการที่ดอลลาร์ซีดำเนินงานอย่างเป็นอิสระนักวิเคราะห์ที่ UBS Securities ยังแนะนำว่าร้านค้าปลีกที่เหลือธุรกิจเพียงอย่างเดียวนี้ อาจได้อานิสงส์จากผู้บริโภคที่มองหาสินค้าราคาประหยัดในสภาวะเศรษฐกิจไม่แน่นอน หุ้นของบรรดาร้านค้าปลีกอะไหล่รถยนต์ปรับตัวขึ้น เนื่องจากนักลงทุนคาดการณ์ว่าการเก็บภาษีศุลกากรจากรถยนต์นำเข้าจะทำให้ผู้บริโภคบางส่วนเลือกใช้งานรถเดิมให้นานขึ้น ซึ่งช่วยกระตุ้นยอดขายในกลุ่มอะไหล่รถยนต์หุ้นของออโตโซนเพิ่มขึ้น 4.0%ขณะที่ O'Reilly Automotive บวก 3.1% Abbott Laboratory ได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลด้านสาธารณสุขของสหภาพยุโรปเร็วกว่าคาดสำหรับอุปกรณ์ Wound Pulse Field Ablation PFA ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ Atrial Fibrillation การอนุมัติครั้งนี้ทำให้แอปบอร์ดสามารถเริ่มใช้งานอุปกรณ์เชิงพาณิชย์ได้ในสหภาพยุโรป และคาดว่าจะขยายการใช้งานในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ หุ้นแอปบอร์ดปรับขึ้น 3.8% ในวันพฤหัสบดี AppLovin ร่วงหนักหลังโดนรายงานขายชอร์ตอีกฉบับ หุ้นของ AppLovin ร่วงลงอย่างหนักในวันพฤหัสบดี หลังจากที่ผู้ขายชอร์ตคสันบล็อกแห่งมัดดีวอเตอร์เปิดเผยว่าได้เปิดสถานะขายชอร์ตโดยกล่าวหาว่าบริษัท AdTech แห่งนี้มีพฤติกรรมหลอกลวง ราคาหุ้นดิ่งไปราว 20%ปิดที่ประมาณ 261.70 ดอลลาร์ ส่งผลให้ผลตอบแทนกลับมาติดลบสำหรับปีนี้ อย่างไรก็ดีในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้นได้ปรับขึ้นเกือบ 4 เท่าจากความคาดหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากความต้องการที่เพิ่มขึ้นของเครื่องมือโฆษณาที่ขับเคลื่อนด้วย AI หลังบริษัทมีรายได้เติบโตแข็งแกร่ง มัดดีวอเตอร์กล่าวหา AppLovin ว่าละเมิดการใช้งานข้อมูลและฝ่าฝืนเงื่อนไขการให้บริการของแพลตฟอร์มพันธมิตรตลอดจนตั้งข้อสังเกตว่าความไม่พอใจต่อพฤติกรรมของบริษัทอาจเป็นอุปสรรคต่อแผนการเติบโตทำให้พันธมิตรอาจบล็อกบริการและลูกค้าอาจคว่ำบาตร AppLovin ยังไม่ได้ให้ความเห็นใดๆทันทีต่อรายงานดังกล่าว รายงานจากมัดดีวอเตอร์มีขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากผู้ขายชอร์ตรายอื่นอย่างฟัสซีแพนด้าและคันเพอร์รีเสิร์ชออกงานวิเคราะห์ของตนเองที่โจมตี AppLovin โดยกล่าวหาว่าบริษัทมีพฤติกรรมหลอกลวงและไม่น่าเชื่อถือ หุ้นเพทโคพุ่งจากแนวโน้มกำไร หุ้นของเพทโคพุ่งขึ้นในช่วงเช้าวันพฤหัสบดี หลังผู้ค้าปลีกสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนี้ได้ประกาศคาดการณ์กำไรปรับปรุงสำหรับปีงบประมาณ 2025 ที่ดีกว่าคาด ตลอดทั้งปีเพทโคคาดว่ายอดขายจะลดลงในอัตราตัวเลขหลักเดียวระดับต่ำขณะที่ EBITDA ปรับปรุงคาดว่าจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับระหว่าง 375 ล้านถึง 390 ล้านดอลลาร์จาก 336.5 ล้านดอลลาร์ในปี 2024 นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ 371.6 ล้านดอลลาร์ตามข้อมูลจาก Visible Alpha บริษัทยังประกาศความร่วมมือใหม่ในวันพฤหัสบดีโดยสินค้าของเพทโคจะพร้อมจำหน่ายผ่านส่วนร้านค้าปลีกของ Uber Eats เพทโควางแผนเพิ่มผลกำไรด้วยการตัดลดต้นทุน และดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น CEO โจเอล แอนเดอร์สันกล่าวในรายงานผลประกอบการเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่า เมื่อเขาเข้ามารับตำแหน่งเมื่อฤดูร้อนปีก่อนแนวปฏิบัติพื้นฐานของบริษัทไม่สอดคล้องกับการดำเนินธุรกิจค้าปลีกที่ประสบความสำเร็จ และจำเป็นต้องปรับปรุงใหม่ ตามบันทึกถอดเสียงโดยอัลฟาเซนลูกค้าเฉลี่ยของเพทโคยังคงเลือกรายการต่างๆ อย่างมีเหตุผล แอนเดอร์สันกล่าวโดยระบุว่าบริษัทยังพิจารณาปรับปรุงกลุ่มผลิตภัณฑ์และวางแผนทุ่มพื้นที่วางสินค้าให้กับแบรนด์ที่ขายได้เร็วขึ้น นอกจากนี้บริษัทมองถึงการเพิ่ม margin ด้วยการจัดโปรโมชั่นที่ตรงจุดมากขึ้น รายได้ของเพทโคในไตรมาสสิ้นสุด 1 กุมภาพันธ์อยู่ที่ 1.55 พันล้านดอลลาร์ต่ำกว่าที่คาดเล็กน้อย ขณะที่ยอดขายสาขาเดิมเติบโต 0.5% ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ 0.83% และขาดทุนสุทธิต่อหุ้นที่ 0.05 ดอลลาร์กว้างกว่าที่คาดการไว้ 0.02 ดอลลาร์ รายงานของ Petco มีขึ้นหลังจากผู้ค้าปลีกสัตว์เลี้ยงออนไลน์อย่างชิวีรายงานผลประกอบการซึ่งสูงกว่าคาดการณ์ในวันพุธ หุ้นของ Petco ปรับขึ้น 33%ในวันพฤหัสบดี และเพิ่มขึ้นเกือบ 50%ในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา ขณะที่หุ้นของชิวีปรับตัวขึ้นกว่า 2 เท่าในช่วงเดียวกัน GameStop ร่วงหลังประกาศออกหนี้เพื่อซื้อบิตคอยน์ หุ้นของ GameStop ดิ่งหนักในวันพฤหัสบดีหนึ่งวันหลังจากร้านค้าปลีกวิดีโอเกมรายนี้ เปิดเผยแผนการออกพันธบัตรแปลงสภาพมูลค่า 1.3 พันล้านดอลลาร์เพื่อใช้สำหรับวัตถุประสงค์ทั่วไปรวมถึงการซื้อบิตคอยน์ บริษัทซึ่งเพิ่งปรับนโยบายการลงทุนขององค์กรให้รวมถึงการซื้อโทเค็นดิจิทัลดังกล่าวกล่าวว่าจะเสนอขายพันธบัตรแปลงสภาพแก่ผู้ลงทุนในลักษณะขายส่วนตัวพันธบัตรนี้จะครบกำหนดในปี 2030 GameStop อดีตหุ้นขวัญใจในกระแสมีมเป็นบริษัทล่าสุดที่ใช้การออกพันธบัตรแปลงสภาพเพื่อสะสมบิตคอยน์เช่นเดียวกับ Strategy ที่เคยใช้วิธีนี้จนกลายเป็นหนึ่งในผู้ถือครองบิตคอยน์รายใหญ่ของโลก พันธบัตรแปลงสภาพคือพันธบัตรขององค์กรที่ผู้ถือสามารถเปลี่ยนให้เป็นหุ้นสามัญของบริษัทผู้ออกพันธบัตรได้ หุ้นของ GameStop ร่วง 23%ในช่วงท้ายของการซื้อขายวันพฤหัสบดี แต่ยังปรับขึ้นประมาณ 65%ในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา ดอลลาร์ซีพุ่งแรงหลังนักวิเคราะห์หนุนดีลขาย Family Dollar หุ้นดอลลาร์ซีพุ่งแรงวันพฤหัสบดีนำกลุ่มผู้ทำกำไรในดัชนี S&P 500 หลังนักวิเคราะห์ออกความเห็นเชิงบวกเกี่ยวกับการตกลงขายแบรนด์ Family Dollar นักวิเคราะห์จาก UBS Securities ในวันพฤหัสบดียังคงคำแนะนำซื้อ พร้อมราคาเป้าหมาย 95 ดอลลาร์ โดยระบุว่าการขาย Family Dollar จะทำให้การลงทุนในหุ้นดูน่าสนใจ แม้ยังมีความไม่แน่นอนในเรื่องผลกระทบของภาษีศุลกากร ภายใต้ดีลมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์ในการขาย Family Dollar ให้กับกลุ่มทุนเอกชนนักวิเคราะห์กล่าวว่าดอลลาร์ซีได้ปลดล็อกอุปสรรคใหญ่ในการสร้างมูลค่าให้ผู้ถือหุ้น และเชื่อว่ามุมมองของนักลงทุนมีแนวโน้มดีขึ้น เนื่องจากกำไรของดอลลาร์ซีจะเพิ่มขึ้นหลังไม่มีภาระ Family Dollar นักวิเคราะห์กล่าวว่าข้อสังเกตที่ผู้บริโภคหลากหลายกลุ่มรายได้หันมาใช้ร้านดอลลาร์ซีแสดงให้เห็นว่าบริษัทยังคงอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบ จากภาวะที่ผู้บริโภคต้องการประหยัดมากขึ้น อีกด้านหนึ่งนักวิเคราะห์ของ JP Morgan ในหมายเหตุวิจัยวันพฤหัสบดียังคงคำแนะนำถือ และลดราคาเป้าหมายลงมาที่ 78 ดอลลาร์จากเดิม 88 ดอลลาร์เพื่อสะท้อนมูลค่าของดอลลาร์ซีที่ดำเนินงานแบบ stand-alone ไม่ได้รวม Family Dollar ราคาเป้าหมาย 95 ดอลลาร์จาก UBS นั้น สูงกว่าค่าเฉลี่ยที่ 78.29 ดอลลาร์ ซึ่งรวบรวมโดย Visible Alpha ขณะที่ราคาเป้าหมายใหม่ของ JP Morgan สอดคล้องกับราคากลางในตลาด นักวิเคราะห์จากทั้งสองสถาบันยังกล่าวถึงความเสี่ยงจากภาษีศุลกากรของรัฐบาลทรัมป์ โดยผู้บริหารดอลลาร์ซีระบุว่ายังไม่ได้รวมผลกระทบทั้งหมดจากการประกาศภาษีศุลกากรลงในการคาดการณ์ทั้งปี อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ของ UBS กล่าวว่าการขาย Family Dollar และแนวโน้มยอดขายสาขาเดิมที่ดีขึ้น มีน้ำหนักมากพอที่จะกลบความเสี่ยงจากภาษีศุลกากร หุ้นดอลลาร์ซีปรับเพิ่มขึ้น 11%มาอยู่ที่ 76.60 ดอลลาร์ในการซื้อขายล่าสุดวันพฤหัสบดีดันราคาหุ้นกลับมาเป็นบวกสำหรับปี 2025 หุ้นกลุ่มยานยนต์ใดบ้างที่ได้รับผลกระทบหนักสุดจากภาษีศุลกากร หุ้นของบรรดาผู้ผลิตรถยนต์ทั้งในสหรัฐและต่างประเทศร่วงเมื่อวันพฤหัสบดีหลังประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศเก็บภาษีศุลกากร25%สำหรับรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์นำเข้า นักเศรษฐศาสตร์และนักวิเคราะห์คาดว่าภาษีดังกล่าวจะเพิ่มต้นทุนอย่างมากให้ทั้งผู้ผลิตรถยนต์สหรัฐ ซึ่งมีห่วงโซ่อุปทานเชื่อมโยงหลายประเทศและผู้บริโภคเอง นักวิเคราะห์ของ JP Morgan เคยประเมินว่าภาษีศุลกากรที่ประธานาธิบดีทรัมป์เสนอจะเก็บจากรถยนต์ที่นำเข้าจากแคนาดาและเม็กซิโกจะมีมูลค่าประมาณ 41 พันล้านดอลลาร์ต่อปี หากผู้ผลิตรถยนต์ต้องรับภาระต้นทุนทั้งหมดแต่หลังการประกาศเมื่อวันพุธซึ่งครอบคลุมรถยนต์จากทั่วโลกพวกเขาจึงเพิ่มการประเมินเป็น 82 พันล้านดอลลาร์ หากผู้ผลิตผลักต้นทุนทั้งหมดให้ผู้บริโภค JP Morgan คาดว่าราคารถยนต์จะขยับขึ้นเกือบ 12% นักวิเคราะห์ระบุว่าการประกาศภาษีศุลกากรวันพุธเป็นเรื่องที่ช่วยผ่อนปรนบ้างให้กับค่ายรถอเมริกันอย่าง Ford และ General Motors ถ้าภาษีจำกัดเฉพาะแคนาดาและเม็กซิโก Ford กับ General Motors ซึ่งมีฐานการผลิตในประเทศเพื่อนบ้านสหรัฐค่อนข้างมากจะเสียเปรียบผู้ผลิตจากต่างประเทศ แต่เมื่อภาษีถูกใช้ทั่วโลกค่ายรถอเมริกันก็จะสามารถขึ้นราคาขายได้โดยไม่เสียส่วนแบ่งการตลาดมากนัก อย่างไรก็ตาม General Motors ยังถือว่ามีความเสี่ยงมากที่สุดในกลุ่มผู้ผลิตรถที่ JP Morgan ติดตาม โดยมีการผลิตรถราว 40%จากแคนาดา และเม็กซิโก รวมถึงนำเข้าจากเกาหลีใต้ ส่วน Ford ผลิตรถเพียง 7%จาก 2 ประเทศข้างต้น และไม่มีความเสี่ยงในเกาหลีใต้นักวิเคราะห์คาดว่า ต้นทุนภาษีศุลกากรของ General Motors อาจสูงถึง 13 พันล้านดอลลาร์ ขณะที่ของ Ford จะอยู่ที่ราว 4.5 พันล้านดอลลาร์ หุ้น Jefferies ดิ่งหลังผลงานต่ำคาด หุ้นของ Jefferies Financial Group ร่วงในวันพฤหัสบดี หลังบริษัทการเงินรายนี้ รายงานผลประกอบการที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งระบุว่าเป็นเพราะเงื่อนไขในตลาดทุนไม่เอื้ออำนวย ในไตรมาสแรกของปีงบประมาณ 2025 บริษัทมีกำไรต่อหุ้นปรับปรุง 0.57 ดอลลาร์จากรายได้ที่ลดลง 8%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าอยู่ที่ 1.59 พันล้านดอลลาร์ ขณะที่นักวิเคราะห์ที่ Visible Alpha คาดไว้ที่ 0.94 ดอลลาร์ และ 1.88 พันล้านดอลลาร์ตามลำดับ รายได้จากธุรกิจบริหารสินทรัพย์ลดลง 30%เหลือ 191.7 ล้านดอลลาร์ รายได้จากธุรกิจวาณิชธนกิจลดลงเกือบ 4%เหลือ 700.7 ล้านดอลลาร์ และรายได้จากตลาดทุนก็ลดลงเช่นกันมาอยู่ที่ 698.3 ล้านดอลลาร์ ผู้บริหารสูงสุดริชาร์ด แฮลเลอร์ และประธานไบรอัน ฟรีดแมนระบุในรายงานผลประกอบการว่า ตลาดทุนทั่วโลกมีความท้าทายมากขึ้นจากความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นจากนโยบายในสหรัฐและสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ หุ้นของเจฟเฟอรี่ร่วงกว่า 9%ในการซื้อขายล่าสุด และราคาหุ้นได้สูญเสียมูลค่าไปประมาณ 1 ใน 3 นับ แต่ทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อเดือนมกราคม Advanced Micro Device ร่วงหลังถูกเจฟเฟอรี่ลดคำแนะนำ หุ้นของ Advanced Micro Device ร่วงลงในวันพฤหัสบดี หลังนักวิเคราะห์ของเจฟเฟอรี่ปรับลดคำแนะนำ โดยคาดว่าความสามารถด้านประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่จะยิ่งเป็นรอง Nvidia นักวิเคราะห์ปรับลดคำแนะนำเป็นถือ พร้อมหั่นราคาเป้าหมายเหลือ 120 ดอลลาร์จากเดิมที่เป็น ซื้อ ราคาเป้าหมาย 135 ดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าราคาเป้าหมายเฉลี่ยของนักวิเคราะห์ใน Visible Alpha ที่ 139 ดอลลาร์ โดยในกลุ่มนี้มี 5 รายให้คำแนะนำถือ ขณะที่มี 7 รายให้ ซื้อ และ 1 รายให้ขาย หุ้น Advanced Micro Device ปรับลงกว่า 3%มาที่ประมาณ 106.50 ดอลลาร์ ระหว่างการซื้อขายวันพฤหัสบดี และได้ร่วงลงกว่า 40%ในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา นักวิเคราะห์อ้างถึงผลทดสอบด้านประสิทธิภาพโดยใช้โมเดล AI แบบ Open Source 3 ตัวในช่วงไม่กี่สัปดาห์พบว่าชิปกราฟิก Nvidia รุ่น H200 ยังได้เปรียบเหนือชิปของ Advanced Micro Device รุ่น MI300X อย่างชัดเจน และคาดว่าช่องว่างด้านประสิทธิภาพนี้จะขยายตัวเพิ่มขึ้น เมื่อ Nvidia เปิดตัวชิปรุ่น Rubin และ Blackwell นักวิเคราะห์ระบุว่า Nvidia ทำงานได้ดีกว่า Advanced Micro Device อย่างมาก ในการทดสอบส่วนใหญ่แม้ชิปของ Advanced Micro Device จะมีข้อได้เปรียบด้านแบนด์วิดท์หน่วยความจำสูงกว่า แต่ไม่ได้ส่งผลเป็นประสิทธิภาพที่เหนือกว่าในโลกความเป็นจริง พวกเขายังกล่าวเพิ่มเติมว่าคาดหวังว่าแรงกดดันจากการแข่งขัน กับ Intel ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ลดคำแนะนำโดยเชื่อว่า Intel จะมีชิปที่สามารถแข่งขันได้ในระดับหนึ่ง ภายในปีหน้าภายใต้ผู้บริหารสูงสุดคนใหม่ โกลแมนเพิ่มราคาเป้าหมายทองคำสิ้นปีเป็น 3,300 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ราคาทองคำพุ่งทำสถิติสูงสุดอีกครั้งในเช้าวันนี้ หลังโกลแมนแซกปรับเพิ่มเป้าหมายราคาทองคำ ธนาคารเพื่อการลงทุนแห่งนี้คาดว่าราคาทองคำจะขึ้นถึง 3,300 ดอลลาร์ต่อออนซ์ภายในสิ้นปี 2025 จากก่อนหน้านี้ที่ตั้งไว้ 3,100 ดอลลาร์ ขณะที่ราคาฟิวเจอร์ทองคำอยู่ที่ 3,070 ดอลลาร์ในการซื้อขายล่าสุดเพิ่มขึ้น 1.5%จากการปิดตลาดเมื่อวันพุธโดยราคาทองคำได้ปรับขึ้นอย่างมากในปีที่ผ่านมาขณะที่นักลงทุนซึ่งกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้าและการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐได้หันมาลงทุนในสินทรัพย์ที่ถูกมองว่าเป็นที่ปลอดภัย นักวิเคราะห์ของโกลแมน คือลีนาโทมัส และดานสตรูเวนระบุว่าปัจจัยที่ทำให้ต้องปรับเป้าหมายราคาทองคำขึ้นได้แก่ปริมาณเงินทุนไหลเข้ากองทุน ETF ทองคำที่สูงกว่าคาดรวมถึง ความต้องการทองคำจากธนาคารกลางที่ยังแข็งแกร่ง พร้อมคาดการณ์ว่าบรรดาธนาคารกลางในเอเชียจะซื้อต่อเนื่องในระดับสูงอีก 3-6 ปี นักวิเคราะห์ยังระบุด้วยว่าอาจมีโอกาสเข้าซื้อทองคำได้ใน 2 กรณีคือหากเกิดข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครนที่อาจส่งผลให้มีการขายเก็งกำไร หรือหากตลาดหุ้นร่วงแรงจนนักลงทุนต้องขายทองคำเพื่อหาเงินสด อย่างไรก็ดีพวกเขาตั้งข้อสังเกตว่ากฎระเบียบจากทางการจีนที่อนุญาตให้บริษัทประกันในจีนซื้อทองคำอาจช่วยจำกัดการร่วงลงของราคา ระดับราคาของ Nvidia ที่ต้องจับตาเมื่อการเทขายทวีความรุนแรง หุ้นของ Nvidia ปรับลงในการซื้อขายช่วงเช้าวันพฤหัสบดี หลังจากรูดลงเกือบ 6%เมื่อวานนี้ สะท้อนถึงแรงกดดันต่อผู้ผลิตชิปรายนี้ที่มุ่งเน้นด้าน AI นับถึงการปิดตลาดวันพุธหุ้น Nvidia ได้ร่วงลงประมาณ 1 ใน 4 จากจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อเดือนมกราคม จากความกังวลเรื่องการใช้จ่ายด้าน AI อัตราการเติบโตของยอดขายที่อ่อนตัว และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายการค้าของรัฐบาลทรัมป์ นับตั้งแต่ระดับสูงสุดหุ้น Nvidia ได้เคลื่อนตัวลงในกรอบขาลง Descending Channel และล่าสุดได้หลุดรูปแบบ Pennant ในช่วงการซื้อขายวันพุธ ซึ่งมีปริมาณการซื้อขายสูงสุดในรอบกว่าสัปดาห์บ่งชี้ถึงการเดินหน้าต่อของขาลงนอกจากนี้ เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 50 วันยังได้ตัดลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 200 วัน หรือเรียกกันว่า Dead Cross ซึ่งเป็นสัญญาณว่าตลาดอาจเข้าสู่เทรนด์ขาลงใหม่ ขณะเดียวกันดัชนี RSI ได้หล่นลงต่ำกว่า 50 บ่งชี้ว่าโมเมนตัมราคากำลังอ่อนลง นักลงทุนควรจับตาระดับแนวรับสำคัญที่บริเวณ 105 ดอลลาร์ และ 96 ดอลลาร์ รวมถึงแนวต้านสำคัญที่บริเวณ 130 ดอลลาร์ และ 150 ดอลลาร์ หุ้น Nvidia ล่าสุดลดลงประมาณ 0.7%อยู่ที่ราว 113 ดอลลาร์ ในการซื้อขายล่าสุดวันพฤหัสบดี เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ